บัวบานขอกินอีกหลวงตา บัวบานคิดดีครับ อยากกินอีกนะฮะ เอากล้วยให้บัวบานกิน ให้สาววัดนะลูกสาววัดนะลูก บอกสาววัดอะไรมันเสาต้นไม้
ก็น้องน้ำน้องเคยกินอยู่หลายหรอ ไปน้องกัน
มัดกัน ว่าบักเสา เสาวัดมันเท่จริงเลย ที่หนึ่งกับที่หนึ่ง เด็กชายคนนี้ดูไงเงา พาไปกราบพระสัก รอบหนึ่ง กราบพระเดียว ไปกราบพระกันแล้วกลับบ้านนะ บุญกินกล้วย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ครับ สามครั้งแล้วลูก โอเค กราบพระสามครั้งแล้ว เน็ตบ่มี เน็ต ไม่ใช่ครับ อ๋อ ไม่ได้ไปครับ หางบัวอีกแล้วลุยแล้ว เอา ไปลูกไป กลับบ้านแล้ว เฮ้ยพระอุ้มบาทไม่ใช่ช้างอุ้มบาท
เห็นไหม เนี่ย พ่อ เราลองว่าเข้าไปในอุโมงค์นั้นไหม
ไปวะ
ว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ลองอย่าลืมขอบคุณเพิ่นเด้อล่ะ
เลยกลับบ้านของอุ้มบุญนะฮะ ดูอย่างนี้ตัวยาวขึ้น เดินต่อยต่อยเฮ้ย โอเคดิ กับผู้สาว ผู้สาวขึ้นเหลิมแพรวแล้ว
ได้ล่ะบ้านหมด
ผู้สาว ในบ้านเบิร์ดแล้ว
ไป
ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
ออกไปจากบ้านนี่สิ่งไปเลย
สิ่งไปเลยวะ คือสีหาวแล้ว
เครื่องดีดเนาะออกเทเลก
ขากลับนี่ได้ slowly slowly
ดึงบ่ไปหรอก
เห็นแต่ดากบัว มองแบบ พระนอนทุกวันเลยครับ ถ้าได้ทาสีได้ ทำนั่นทำนี่เสร็จนี่คงจะสวยน่าดู พระบรม ปฐมบรมสุข
พระยังมีพระนอน
ปฐมบรมสุข
วันหยังเขามีพระ
โมโหเลยครับ
ฮะ
โมโหเลยวันอย่าง
วันอังคาร นอนวันอังคาร
อ๋อ พระนอนวันอังคาร
วันจันทร์มันนอนยัง
ฮะ วันจันทร์นั่ง
วันศุกร์ก็หน้าปกนั่งหน้าปก
วันเสาร์เลย
เอาไป
ข้าวตา
ยืนจังซี่ไหม ยืนมือโบก
ใส่บาตร นี่เมียอยู่ข้างหลังครับ ผู้สาวนี่
ร่างกาย
เอ้า เด็กน้อยหายไปไหน
ขนมเลย เขาล่อไว้
เอาขนม ตายแล้วโดนหลวงตาหลอกไว้ หลวงตาหลอกไว้ ให้เด็กเอาขนมกิน
จับไม่ได้
ดูดากอุ้มบุญสิ ดากเธอช่างใหญ่ ชุดนี้ได้เข้ารูปดีมากเลยครับ ช้างเด็กแก๊งนี้มีแต่ หลังกลมๆ จะเว้นในพลอย ปวดแข้วอยู่แข้วไม่หลุด
บวมยิงบ่ทันเศร้า
เดินกลับบ้านกัน
สาวคนหายไปทางไหนเนาะ มีตัง
มีตังครับบัวตูมบัวลอยมือนี้หาย
ได้เข้าวัดบ่ ได้เข้า
ไม่เห็นมาเลยวันเนี้ย นี่ต้องเป็น แล้งพื้นที่แล้ง เป็นร่องรอยของการปลูกต้นไม้นะครับเป็นต้น อะไรนะ ยุงยุงต้นพยุง ขนุน เดินสายดัก ได้ไปอยู่สองคน บางผู้สาว ถือว่าได้ออกกำลังกายตอนเช้าแล้วกัน ครับ บัวบานก็จะเข้าถึงบ้านแล้ว มาไปสาวยางแน่ผู้สาว ฉันรอเธอนานแล้วนะ ฝากกดไซส์ไปนะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ สวัสดีเด้อ